ยเฉพาะก่อนหน้านี้เรามีลายกางเกงแมว ก็จะทราบว่ารัฐมนตรีจะมีการจะต่อยอด soft power อย่างนี้ในโคราชแล้วก็ภาพรวมของประเทศเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของ soft power เองนะคะตะอย่างที่ผมเคยแบบว่าให้สัมภาษณ์ไปหลายที่นะคะ ก็จริงๆประเทศไทยของเราเองอะค่ะ เรารุ่มรวยด้วยไม่ว่าจะเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ในหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นสถานที่สวยงามนะคะ ที่แสดงออกถึงอ่า อ่าแต่ละที่ที่มีอัตลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเทศกาลเด่นๆของแต่ละพื้นที่นะคะ ก็จะมีความโดดเด่น อย่างของโคราชเราเองนะคะ นอกจากที่จะมีตัวที่เห็นเป็นกางเกงแมวแล้วที่สื่อถึงโคราชนะคะ ที่เป็นตัวอักษรแทนคำว่า เค โอ อาร์ เอ ที นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนอกจากจะมีแค่เป็นเสื้อผ้าแล้วเนี่ยยังมีการต่อยอดเอาไปทำเป็น skin ในเกมอีกด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วผมก็ได้เข้าเข้าร่วมไปดูนะคะ ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดอีกระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของทางวัฒนธรรมเราเองในของกระทรวงวัฒนธรรมเรานะคะ ก็ล่าสุดเราได้มีการมีติดพวกแสงสีให้กับปราสาทหินพิมาย ก็อยากที่จะให้เป็นสถานที่ที่สามารถที่จะรองรับคน แล้วก็เน้นในเรื่องการที่สามารถมาดูในช่วงเหมือนกับ museum หรือโบราณสถานหรือพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน เพื่อที่จะได้เป็นอีกวิวหนึ่งนะคะ ที่จะมานอกจากช่วงกลางวันเนี่ยค่ะ แล้วก็จะทำในหลาย ๆ ที่ด้วยที่อยุธยาเนี่ยก็มีการขยายวันในการที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เที่ยวคือมีมี night museum ตอนกลางคืนนะคะ ก็จะสามารถที่ใช้เวลาแล้วก็อาจจะพักค้างคืนเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้กระตุ้นเศรษฐกิจให้มันขับเคลื่อนในชุมชนตรงนั้นได้ด้วย